สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบกับสาวบิวคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ก็เปิดภาพออกมาเนาะพี่น้อง หรือว่าเปิดคลิปออกมาก็อยู่เมือไฮ่เมือนาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไสดอกเนาะ วนเวียนอยู่ในนานี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อเกี่ยวข้าวแล้วเนาะพี่น้อง มื้อวานนี้บ่แล้วเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อแล้ว เสร็จสิ้นภารกิจพี่น้อง ก็ยังแต่ผู้ ยังแต่มัดกับขนเนาะพี่น้อง ยังรอปั่นบาดนี้ มื้ออื่นนี่ก็สิให้อีพ่อกับบ่าวจำพรเพิ่นมัดข้าวนาสองไฮ่ใหญ่นี่พี่น้อง ก็รอให้รถมาเกี่ยว แต่ยัง รถมาปั่นนั่นแหละ ยังบ่ฮู้ว่ามื้อใดรถสิมาปั่นให้เนาะพี่น้อง กับมื้ออื่นบ่ฮู้ว่าสิขนแล้วหรือบ่เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เกี่ยวข้าวแล้ว แล้วก็ไปไดน้ำใส่หมากโม ไดตายพี่น้องเอ้ย ไดตายแล้วทีนี้ก็ไปไสพี่น้อง ไปซื้อใหม่พี่น้องเอ้ย ก็ไปซื้อไดมาเนาะ บ่าวจำพรเพิ่นไปซื้ออยู่เซโนเนาะพี่น้อง ก็ต้องขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ทางฝั่งไทยเพิ่นหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นซัพพอร์ตสาวบิวหั้นแหละเนาะ หรือว่าเพิ่นซ่อยเหลือในครอบครัวเฮาเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็ซ่อยเหลือซื้อไดให้บ่าวจำพรเนาะพี่น้อง เพื่อสิมาทำธุรกิจพี่น้อง ธุรกิจปลูกหมากโมเนาะ ก็ต้องขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ เด้อ ที่เพิ่นฝากเงินมาให้ไปซื้อไดใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งไดพี้แหละ ก็ค่ำมาแล้วพี่น้อง บ่าวจำพรเพิ่นหาก็มาแต่ซื้อเนาะ เดี๋ยวสาวบิวก็สิพาไปเบิ่งเนาะ ก็ต้องขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ เด้อ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้สิ่งนั้นสมความเพิ่นปรารถนาเนาะ ค้าขายก็ให้ขายค้ำขายดีเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ เดี๋ยวสาวบิวก็สิพาไปเบิ่งบ่าวจำพรเพิ่นพู้นแหละพี่น้อง เพิ่นติดตั้งอยู่หนองพู้นแหละเนาะ จะจั่งใด ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ สองไฮ่บักใหญ่หนึ่งเนาะ โอ้ พี่น้อง ก็ยังบ่ทันได้มัดได้ขนดอก มื้ออื่นพู้นแหละ เพราะว่ามื้อนี้เฮาก็เกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย เพื่อสิแล้วนี่ก็เยื้ออีหลีเนาะ สองไฮ่นี่ก็ได้ ว่าสิแล้วมื้อวานนี่ก็บ่แล้วพี่น้อง จักดกหมากจักดกเฟืองก็พู้นแหละ ถ้าปั่นพู้นแหละ เพราะว่าสาวบิวก็สิปั่นแยกเอาข้าวปลูกพี่น้องเอ้ย สิปั่นแต่เพิ่นสองไฮ่เดี๋ยวเพิ่นสิได้เท่าใดเนาะ นี่เพิ่นกำลังติดตั้งอยู่พี่น้อง เพิ่นลงทุนไปซื้ออยู่เซโนพู้นใดพี่น้องเอ้ย ไดจรวดตัวเก่ามันตายเนาะ บ่ได้บ่
ได้อยู่ แต่ว่ามันฉุกเฉินไปก่อน สบายดีพี่น้อง กาวติดมา เมากาวได้จักหน่อย
ดมกาวในหัวอยู่เบิดคืนแล้วบ่
กันดึงดาวดึงเดือน
อันนี้บ่แม่นไดจุ่มเด้อพี่น้องเอ้ย ไดตั้งอยู่เทิงอันนี้
ลองเบิ่งก่อน แต่จักหน่อยซื้อข้องอมันมาใส่
ลองไปเอาหยังปลาไผ่ เพิ่นสิลองไดเบิ่งก่อนพี่น้อง แต่มันก็ยังบ่เสร็จสิ้นดอก ก็ต้องขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นหลายๆ เด้อ ที่เพิ่นเมตตาเนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นซอยครอบครัวเฮา บ่ว่าสิเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นก็ซอยตลอดเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ ก็ดีใจเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นซื้อให้เนาะ เป็นหน่วยใหม่เด้อพี่น้อง ไปโตนห้างมามันหมาดได้นี่ แกะถุงคักแน่ได้พี่น้อง แกะกล่องคักแน่เนาะ บ่แม่นมือสองได้พี่น้อง มือหนึ่งได้นี่ โตนห้างเลยพี่น้อง ก็มีหลายราคาหั้นแหละ บ่ว่าสิตัวน้อยตัวใหญ่ก็ราคาต่างกันหั้นแหละพี่น้อง ตัวน้อยก็ราคาหนึ่งเนาะ ตัวใหญ่ก็ราคาหนึ่ง ของไทยของบ่ไทยก็ราคาหนึ่ง น้ำหนองของเฮาก็บกแฮงแล้วพี่น้อง ลมสองมื้อเลยนี่ เมื่อวานนี่ก็ลมแน่แต่ก็แดด มื้อนี้ลมแฮงเลย น้ำหนองก็สิบกเลยเนาะพี่น้อง เป็นศอกเลยเด้นี่ บกลงนี่ ปลาก็ตัวใหญ่ตัวน้อยหั้นแหละ สับกัน นี่พี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งบ่าวจำพรเพิ่นอันนั้นก่อน เพิ่นปั่นขึ้นหน้าโคก สิปั่นขึ้นใส่หมากโมเพิ่นหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ลงทุนปลูกแล้วก็ต้องเฮ็ดให้มันสุดเนาะ ได้บ่ได้ก็ถ้าสรุปกันบัดเป็นหมากเป็นผลพุ้นล่ะพี่น้อง อ๋อ หมากเขียบอะนะ ตีตาคักแน่ผัดบ่สุกนี่พี่น้อง มันตีตาจักสิเอามันเนาะ ผ่อนข้าวถี่ขนาดเลย โคตรถี่เลย แต่ไฮ่ลุกนี่ติอยากเป็นอนาคต เพิ่นเน่งสายไฟมาแล้วทุกคน สายไฟนี่ก็ยืมหะยืมหามพี่น้องเอ้ย ยืมนำแม่ป้ากับป้านั่น ยืมนำ อันนี้เฮ็ดได้ โอ้ย
เจ้าคนเขาก็ตึกน้อง
ผู้ใดก็อยากแล้วเนาะ น้องใดเบิ่งดู เสียงอีพ่ออยู่หน้าเทิงโอกโอก
โอ้ เปิด บ่ได้เปิดปลั๊กไฟตัวนั้น
โอ้ย หมอนี่แฮงคัก สิเสียบไฟเลยพี่น้อง <laughs> เสียบแล้วเอาตีนไปจุ่มกับน้ำบ่
แม่นเนาะ
หั่น
ใครบ่เห็นขึ้น
เขาบ่ได้ลองให้ต้นน่ะตัวไปซื้อ
ลองเท่านั้น
หั่น <laughs> มือหนึ่งต้นห่างตายขู่จูดทุกคน นั่น
ว่ามันคาพวกแข้วนี่บ่เฮ้ย
จักนำโตแล้ว โตไปซื้อเนาะ เต็งบ่สิฮู้นำนะ โอ้ เสียงกระเจ้าแก่ข้าวพี่น้องเอ้ย
คาแข้วนี่บ่ ถ้ามันคาแข้วมันเลิกโพด
หันออกอีกบ่
เฮ็ดบาปกูเด้
เฮ็ดได้ซะ ใส่ท่อได้ซะ โอ้ เสียงนิ่มขนาดเลยพี่น้อง แต่ก็มันยังบ่ทันได้ 100 ดอกเนาะพี่น้อง เฮาก็ได้ 50% อีก 50% ถ้าน้ำขึ้นพู้นแหละ เสียบมากี้นี่ก็ไฟบ่เข้า แข้วมันยาวนะ หรือแนวใด บ่ได้ซ้ำพี่น้อง น้ำบ่ขึ้น ไดบ่ได้ตายดอกเนาะ แต่ว่าน้ำมันบ่ขึ้น มันแข้วมันยาว บ่รู้พี่ช่างบ่เป็นเว้าดอก บ่ได้ซ้ำ
เกี่ยวมันยาวโพด
ไดบ่ได้ตาย แต่น้ำบ่ขึ้น หันบ่เลิกเลย ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ไดไปไดมาก็ไดบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย บ่าวจำพรเพิ่นก็บ่เป็นเนาะ สาวบิวก็แฮงบ่เป็นแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าสิเอาไปเปลี่ยนเพิ่นว่ามื้ออื่นเนาะ เพิ่นสิไปเปลี่ยนเอาตัวใหม่เพิ่นว่า ข้าวก็สิมัดมื้ออื่นนะ เพิ่นสิไปตอนเช้าพี่น้อง เพราะว่าตอนบ่ายๆ มาแดดกล้าแล้วสิได้มัดข้าวพี่น้อง มันแห้งหั้นแหละเนาะ มื้ออื่นน่ะสิจักคนละมัดก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิไปเปลี่ยนได เพราะว่าหมากโมเพิ่นก็เหี่ยวเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ซุมข้อยก็บ่ได้พากันหดเนาะ ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ภารกิจก็บ่เสร็จสิ้นซ้ำเนาะ ก็คือน้ำบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย หรือว่าสิไปให้ทางฮ้านเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งบ่เนาะ หรือว่าจั่งใดก็ถามบ่าวจำพรเนาะพี่น้อง เพราะเพิ่นสิไปมื้ออื่น ก็โอเคเนาะพี่น้อง ภารกิจตัวนี้ก็ยังบ่ทันได้โอเคปานใดเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวบิวก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ก็พู้นแหละ พ้อกันคลิปใหม่พู้นแหละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สบายดีหลายๆ เด้อ ขอบคุณ ขอบคุณผู้ที่ให้กำลังใจเนาะ